วไม่ทิ้งคราบขาว ผลลัพธ์ดูกระจ่างใสจริงใน 14 วัน โดยไม่ตกแต่งภาพ
นี่ดูนี่ซะก่อน
ใหม่ Nivea White Serum SPF 33 เพื่อการปกป้องที่สูงกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะรถครูรถครูค่ะ
เพื่อความบริสุทธิ์ใจของครูเมย์ครับ
ครูเมย์ไม่ได้ล็อกประตูอยู่แล้วค่ะเปิดได้เลย
อะไรเนี่ย นี่ไง อะไร ครูเมย์ทำไมคุณทำอะไรแบบนี้
ครูไม่ได้ทำจริงๆค่ะ
ไม่ได้ทำแล้วของกลางอยู่รถครูเมย์ได้ไงครูเมย์
ครูไม่ได้ทำ
ครูทำผมหลายเรื่องแล้วนะ
ครูไม่ได้ทำค่ะข้างในครูก็ไม่รู้เรื่องค่ะไม่ได้ทำจริงๆค่ะทำไมต้องมาใส่ร้ายครูอย่างนี้ด้วยอะคะ
ไม่ได้ทำแล้วมันอยู่ในรถครูได้ไงไม่ไหวแล้วต้องย้ายครูออกแล้ว
ทำไมครูไม่อะไร
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ได้ทำผมต้องย้ายครูออกแล้ว
ไม่ได้ทำจริงๆ
ไม่ได้ทำแล้วอยู่ได้ยังไง
ก็ครูไม่รู้ ครูไม่ได้ทำจริงๆ